ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพามาเบิงบรรยากาศการลงดอยรวกนะครับ อันนี้คือ รถหนักจาก ฝั่งแม่สอดกลับมาตากนะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศ การลงเขานะครับ แล้วก็ รถสวนขึ้นมาพร้อมช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงๆก็ รถก็จะมีสวนขึ้นมาหลายครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมกันครับ ฝนตกตลอดทางเลย ก็จะค่อยๆลงไปตั้งแต่นี้นะครับ ที่จริงดอยรวกนี่เขาก็นับตั้งแต่นี้นะครับบ่แม่นไปนับตรง <laughs> จุดพักรถ ที่มีห้องน้ำที่มีศาลนะครับที่จริงมันเริ่มลงตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับ
เสียป้าย
จะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าพอไปถึงจุดพักรถอ่ะอันนั้นมันจะเป็นชันยาวครับแต่ตรงนี้ก็คือเริ่มลงครับ ผมก็สิค่อยๆลงไปตั้งแต่ตอนนี้ครับ เพื่อลดการใช้เบรก เหลือเบรกไปใช้ยามจำเป็นนะครับ ถ้าเราลงเร็วไปหลายมันก็จะไปเบรกดุเบรกดุเบรกดุ พอไปถึงจุดที่มันชันบัดนี้ ก็จะเฮ็ดให้เบรกมันร้อนไปแล้วครับถึงฝนตกซอยก็ร้อนครับ ค่อยลงไปหยอดลงไปเรื่อยๆดีกว่าครับปลอดภัยนำฝนตกเนาะ ไปลงมาเกียร์5ครับว่าหันเกียร์6ได้เห็นบรรยากาศรถสวนกันมาพร้อมครับ โอ้มีหอน้ำตกให้เบิ่งวะ
ไหนอะ
นี่ไง เนี่ยมีน้ำตกให้เบิ่งพร้อม
โอ้ยหนาว
ช่วงนี้เกียร์5ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงสั้นลงเลยผมจะลงประมาณเกียร์3นะครับ ป้ายข้างหน้าบอกครับทางลงเขาลาดชัน5 กิโลเมตร เฮ็ดเล่นบ่ได้ครับยามฝนตกเนี่ย แฮ่งถ้าฝนบ่ตกก็อันตรายอยู่แล้วนะครับดอยรวก เท่าไหร่ละ ทำไม ฮะ
13
กับ
ว่ามันติดแล้วมันน่าจะไม่ติด แล้วถ่ายดู
โอ้สายหลวมหรือเปล่าพี่ลืมเอาเทปพันสาย เทปพันสายไฟ
แต่อุณหภูมิก็ยังขึ้น อย่างเงี้ย อันนี้ฟอนเหรอ อะไรวะ ALIAL
อ๋อกระพริบอะลาม
แต่ว่าอุณหภูมิมัน12 18แต่ปกติมันจะนะคะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเหรอ หรือว่าเพิ่มขึ้นแล้วมันกำลัง แต่เราขึ้นอยู่ ระวังไว้ รอยที่ตัวเดียวมันเป็น
ไปเรื่อยๆอย่างซี่แหละครับ ลงเขาบ่ต้องฟ้าว
มัน16แล้วมันก็กลับเป็น2
อะไรนะ อะไรนะ
บางทีมันก็กระพริบ ว่า16 12 18บางทีมันก็กระพริบเป็น16เออเหมือน
เดี๋ยวจอดดู
ไฟดวงแรกสีขาว
ทุกคันใช้เกียร์ต่ำทางลงเขาลาดชันโปรดระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีป้าย ไวนิลเตือนพิเศษอีกเขตดอยรวกนะครับ ก็ จะได้รู้ว่ามันจะเริ่ม ลงสั้นไปเรื่อยๆแล้ว เพิ่มความระมัดระวังครับ ลดความเร็ว โค้งนี่แหละครับค่อนข้างอันตรายที่รถมันหลุดดูๆนะครับ เพราะว่าลงมาเร็วเกิน เกียร์หาผมว่าเริ่มเร็วไปครับ เดี๋ยว ลดความเร็วจักหน่อย เดี๋ยว ชิปลงมาเกียร์4แตะเบรกเบาๆเรื่อยๆนะครับ
โอ้ไม่ไหวเนี่ย มี อะไร แค่ท้าย แค่ ส่วนท้าย
นี่รถจอดอยู่เลนขวาคันหนึ่งครับ ตู้สั่นวางท้ายนี่ก็ หน้าฝนนี่ โอ้ เมื่อยครับคนขับ น้ำหนักมันบ่กดเข้าจักเนาะ ขนาด พ้นดอยรวกมาแล้วยังมาอยู่นี่บ่แน่ใจนะครับว่ารถเป็นอีหยัง
อันนี้ก็น่าจะ
แต่ว่าคนขับใส่มุ้งแล้วครับ
เสีย
สองเพลานะครับ น่าจะบ่แม่นฟรีดอก น่าจะรถเป็นอย่างอื่นครับ
เมื่อวานนี้หรือเปล่า ไม่ได้ลงเมื่อวาน
อู้หมอกหนาตึบเลย นี่ครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดพักรถมีห้องน้ำนะครับ ลงไป ก็หลังจากนี้ลงไปก็จะเป็นมอสั้นยาวแล้วครับ เดี๋ยวอาจจะ
ไม่เต็มเลย
ได้ลงสักเกียร์3แค่นั้นแหละครับ แต่งโตเลยครับ บ่ต้องไปไล่ทั้งล่าง เดี๋ยวเขาหยอดเกียร์3ลงไปเลย นี่ครับแล่นไปเรื่อยๆจังซี่แหล้ว ถ้าฝนบ่ตกปกติผมก็จะลงประมาณเกียร์5ครับ นี่ฝนตกบ่เสี่ยงน้ำดอก ดีบ่ดีอาจจะ2อ่ะ <laughs> 2ก็ได้ครับ เดี๋ยวถ้าลงไปแล้วมันรู้สึกว่าเร็วเกิน ตอนนี้ผมยังแทบบ่ได้ใส่เบรกนะครับ ผมก็แค่เบรกให้ความเร็วมันลดแล้วก็ชิปเกียร์ลงเป็นเกียร์2ก็ได้ครับ แต่ถ้าเราใส่เบรกมาหนักๆแล้วเราอยากจะเปลี่ยนเกียร์ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก่อนที่เปลี่ยนเกียร์ลงมาเนี่ย เราต้องเหยียบเบรกให้มัน แทบอยู่ก่อน จังสิปล่อยลงมาเกียร์2ได้ แต่ถ้าเราใส่เบรกมาหลายแล้ว เบรกบ่อยู่ก็บ่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ครับ บัดนี้ก็หลุดไป พอหลุดก็ หลักๆก็จะมาเว้ากันบอกว่าเบรกแตก โอ้ แทบบ่เห็นทางเลยครับตอนนี้ บ่รู้ว่าในกล้องเห็นเท่าใดนะครับ แต่ตอนนี้ บ่ถึง50เมตรนี่แนมบ่เห็นทางหน้าละ เปิดไฟหน้าครับ
ขนาดป้ายนั้นยังมองไม่เห็น
เบิ่งดิล่ะ ขนาดป้ายดอยรวก สีส้มบักใหญ่ยัง แทบบ่เห็นเลย เกียร์3น่าจะพอได้อยู่ครับ มืดตึ๊บ <laughs> บ่รู้ว่าในกล้องเห็นส่ำใดเนาะ รถขาขึ้นบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ หรืออาจจะพากันขึ้นแต่มื้อคืนหรือแต่เช้าแล้วครับ ช่วงนี้บ่เห็นรถเลย ถ้ารถตู้จะออกจากท่าเรือจะมาถึงนี่ช่วงเที่ยง ก็ต้องปล่อยประมาณหลังเที่ยงคืนนะครับ ถ้าคนบ่นอนน่ะ แต่ถ้าปล่อยจักช่วงแลงนะครับ เขาจะก็มาขึ้นเขากันแต่เช้า ช่วงดอยรวกเนี่ยแทบจะทุกคันนะครับรถบรรทุกหนักนี่จะขึ้นเลนขวาครับแล้วก็อีกหลายๆดอยอีกหลายๆจุดเสี่ยงนะครับ โอ้ของแท้ไหม โอ้ ตก
อย่างแรงอ่ะ
ขึ้นแม่สอดเสยวะ
อย่างแรง
แก้เสือขับรถเลยเว้ย <laughs> แน่นอนเลยว่ะ
ยังหนาว
เดี๋ยวจอดกันครับ พักรถจักหน่อยกันเบิ่งตู้ก่อน
ตู้เย็น
คือจังตู้จะขึ้นอารามนะครับ
มันก็18เอ้ย13อยู่นะ ฟินเกิน เช้า นี่คือว่าอะไร
อ้าว เบิ่งครับบรรยากาศมันสั่นแฮงนะครับในกล้องอาจจะ เบิ่งบ่ออกปานใดแต่ว่าที่จริงมันสั่นแฮง
ใช่ บ๊ายบาย
โอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปถ่ายบรรยากาศแถวๆ เขานครไทยนะครับ เขานครไทย เขาด้านซ้าย แล้วก็มีเขาหนึ่งก็คือ เขาวังสะพุงกับโค้งร้อยศพครับผม โอ้ ยอมใจครับ เบิ่งรถเก่าๆ แล้วเอาขึ้นแม่สอด